สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 9 เดือน 9 ปี 2025 วันนี้ Fear and Greed Index 48 จากวันนี้ 51 นะครับ กับบรรยากาศของโลกคริปโตที่เหมือนกองร้อยสาย long เผชิญหน้ากับกองพันสาย short แต่ไม่มีใครกล้าเปิดก่อน เพราะตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะ สัปดาห์นี้มีทั้ง PPI CPI สัปดาห์หน้ามี FOMC เราไม่รู้ว่าเปิดก่อนจะได้ปูดหรือเปล่านะครับ แถมค่ำคืนนี้ 3 ทุ่มเวลาไทย เรามีในส่วนของตัวเลข Non-Farm แบบรอบครึ่งปีนะตัวเลข Non-Farm ย้อนกลับไป 5 กันยายนก่อน 5 กันยายนคือศุกร์แรกของเดือน ทุกๆศุกร์แรกของเดือนเนี่ย Non-Farm จะออก เวลาออกส่วนใหญ่เราจะมีอย่างน้อย 2 เดือน ก็คือของรอบนี้เรามีของเดือนสิงหาและก็กรกฎานะ แต่มันมีมิถุนาพ่วงมาด้วยนะ บางเดือนเนี่ยจะมีแค่ 2 เดือน แต่อย่างเดือนนี้มี 3 เดือนนะครับ ไม่ 2 ก็ 3 แต่อย่างน้อยเนี่ยมีของเดือนก่อนแล้วก็การ revision การปรับเปลี่ยนแก้ไขของเดือนก่อนหน้านั้นนะ ทีนี้แต่ละปีเนี่ยปีละ 2 ครั้ง มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า preliminary benchmark non-farm payroll แล้วก็ final benchmark non-farm payroll ของ final เนี่ยมันจะออกทุกกุมภาพันธ์ของทุกปี ส่วน preliminary เนี่ยมันจะออกทุกกันยายนของทุกปี และปีนี้มันออก 9 กันยายน 10 นาฬิกา Eastern Time เวลาสหรัฐอเมริกาสำหรับเพื่อนๆที่อเมริกา ส่วนประเทศไทยเนี่ย 3 ทุ่มคืนนี้นะครับ ตัวเลข preliminary benchmark มันจะครอบคลุมตั้งแต่ปี 2024 เดือนเมษายน มาจนถึง 2025 เดือนมีนาคมนะครับ ถามว่ามันต่างยังไงกับตัวเลข Non-Farm ที่เราได้ทุกเดือน ทุกเดือนเนี่ย Bureau of Labor Statistics เขาจะโทรหา HR ของบริษัทที่สหรัฐอเมริกา บริษัทที่มีพนักงานเกิน 10 คนขึ้นไปเนี่ย จะโทรถามว่า เออ น้อง บริษัทน้องเป็นไงมีการจ้างงานเพิ่มเปล่า หรือไม่ก็ขอคุยกับ Payroll ว่ามีการจ้างงานเพิ่มลดลงหรือเปล่า ส่วนของ preliminary เนี่ย มันจะเป็นการเอาตัวเลขการยื่นภาษี บวกกับตัวเลขการยื่นประกันสังคม มาเทียบกันนะ มาเทียบกันว่า โอเค ไอตัวเลขที่เราได้เนี่ยนะที่โทรหา HR โทรหา payroll เนี่ย มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน เพราะมีคนมาทำงานแป๊บเดียวออกบ้าง บางคนก็เป็นงาน seasonal มาแบบแค่เดือน 2 เดือนแล้วออก แต่ไอตัวเลขการยื่นประกันสังคม ตัวเลขภาษีเนี่ย มันจะค่อนข้างเป๊ะนะ และ ถ้ามันออกมาต่ำเนี่ยเพื่อน มันก็มองได้หลายแบบ มองได้ว่าตลาดอาจจะเขียวขจีเพราะเฟดจะลดดอกเบี้ยก็ได้ หรือจะมองว่ามันไม่ดีเลย มันอาจจะ recession หรือเปล่า สมมุติถ้ามันออกแรงเหมือนกับรอบกุมภาพันธ์นะ รอบกุมภาพันธ์เนี่ย มันมีการปรับเปลี่ยนลดลงครึ่งล้านตำแหน่งนะครับ ค่ำคืนนี้ถ้ามันมีการปรับเปลี่ยนลดลงแรงๆ หลายๆแสนเนี่ย มันก็มองได้หลายแบบไปได้หลายทาง ต้องดูว่าตัวเลขจะออกมายังไง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป แต่พรุ่งนี้จะมาขยายความว่าจะได้รับผลกระทบยังไงนะครับ ส่วนบนโลกคริปโตวันนี้ข่าวบล็อกเชนที่ใหญ่และเป็นข่าวสำคัญคือข่าวนี้นะครับ ข่าวที่บอกว่า Nasdaq requests SEC clearance to trade tokenized stocks Nasdaq ร้องขอให้กลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ย ไฟเขียวหุ้นที่เป็น tokenized บนบล็อกเชนนะ ตรงนี้สั้นๆ มันเป็นการร้องขอให้กลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ย ไฟเขียวว่าหุ้นที่มัน tokenize มันสามารถขายได้บน Nasdaq เพราะตอนนี้มันยังไม่มีระเบียบที่ชัดเจน มันยังเป็นแบบ gray area สีเทาๆว่าสรุปใครรับผิดชอบตรงนี้ แต่ Nasdaq ซึ่งเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่ 2 ของโลกเนี่ย บอกประธานพอลแอตกินบอกพี่พอยังไงพี่ดูแลตรงนี้ให้ Tokenized Stock เนี่ยอยู่ภายใต้หลักทรัพย์ได้ไหมนะครับ ถามว่าตรงนี้เนื้อคืออะไรเนื้อคือเป็นการเปิดทางให้นักลงทุนหุ้นเนี่ยเข้ามาใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนอย่างเต็มรูปแบบ และข้อดีสำหรับพวกเรานักลงทุนคริปโตเนี่ย หรือข้อดีโดยรวมก่อนนะ ข้อดีโดยรวมเนี่ยหนึ่งคือ fractional shares นะ fractional share ยกตัวอย่างหุ้นตัวละ 500 ดอลลาร์ ผมชาวบ้านตามดำอาจจะแรงซื้อไม่ถึง แต่ถ้ามันมีการ tokenize เนี่ย มันก็ถูกซอยมา แล้วแต่ว่าเขาจะแบ่งพายยังไง 1 ต่อ 100 1 ต่อ 50 เนี่ย นั่นคือข้อดีนะ ดีกว่าไปซื้อพวกโบรกที่ขาย fractional share แล้วแบบมีค่าบริการสูงนะสองคือการ tokenize stock ท้ายที่สุดมันต้องเลือก blockchain นะตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่าจะเป็น chain ไหน ช่วงแรก ๆ เนี่ย น่าจะเป็นการใช้ private blockchain อาจจะยังไม่ใช้ public blockchain แต่ในอนาคตท้ายที่สุดมันต้องมี public blockchain และมันต้องมีการเชื่อมต่อเข้าโลก DeFi ไม่ช้าก็เร็ว ผมมองว่าไปทางนั้นแน่นอนนะครับ เพราะนั้นตรงเนี้ย ความที่ Nasdaq เป็นตลาดหุ้นใหญ่อันดับ 2 ของโลก ถ้ามันเกิดขึ้น ถ้าพอแอตกินส์ไฟเขียว ทั่วโลกอาจจะทำตามนะครับ ต่อไปสุดท้ายสั้นๆนะครับ มาพูดถึงพ่อใหญ่ไมเคิลเซลเลอร์ เมื่อคืนนี้ซื้อบิตคอยเพิ่ม 1,955 BTC ราคาเฉลี่ย 111,196 ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ทำให้ตอนนี้พ่อใหญ่มีบิตคอยทั้งหมดหรือ Strategy มีบิตคอยทั้งหมดนะครับ 638,460 BTC เพื่อนๆ ยิ่งเราโตขึ้น ยิ่งเราแก่ขึ้น พ่อใหญ่ยิ่งซื้อเยอะขึ้น เป็นไปได้ไหมอนาคต ตื่นเช้ามามีข่าวพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ซื้อบิตคอยครบแล้ว 21 ล้าน หรือ circulating supply ทั้งหมดอยู่กับพ่อใหญ่เนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้น มันจะเป็นอวสานข่าวบิตคอยจบข่าวต่อไปเป็นข่าวลาบูบูหรือเปล่า เพื่อนๆทางบ้านคิดไงมองไงมีอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามาค่ำคืนนี้ห้ามลืม 21 นาฬิกาเวลาไทย วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
บิตคอยจะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าถ้าแกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแก้มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซ supply chain รู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไป ถ้าอยากรู้จริงๆ ต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบ อย่าใจร้อนให้ไว อนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวย ใครจะจน ใครจะหลุด ใครจะไป เรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป